รอบรั้วได้นะเนาะ แต่โต๊ะอันนี้ก็ตุ๊บไม่ทำไม่เนาะ อ๋อ เป็นภาระจำยอม
ได้หรือว่าจะเข้า
จะเข้าตรงพุ่นก็ได้นะฟังนู่นก็ได้เดี๋ยวพอฟังนู่น หรือลูกค้าจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะลูกค้า
หรือว่าจะไปเจาะ
อันนี้ก็ล้อมรั้วได้หมดเนาะ
ลงรั้วได้
เนี่ยเข้าตรงนี้ดีกว่าลูกค้าอันนี้สะดวกนี่ อันนี้เขาก็ทำ สวัสดีทุกท่านนะฮะพบกับผมเช่นเดียวกับเชียงรายขายที่ดินนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนน1173นะฮะตรงบ้านได้นะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะเพื่อไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ
เนื้อที่
เนื้อที่170เท่าไหร่
71
70ตารางวานะฮะ ยกแปลงมีบ้านให้หนึ่งหลังนะฮะ1,390,000 บาทนะฮะแปลงนี้ใกล้ตัวเมืองเชียงรายประมาณสัก5 กิโลเมตร
5 กิโล
ตอนนี้เราอยู่ตรงเขาเรียกว่าแยก อะไรนะ
สี่แยกบ้านได้
สี่แยกบ้านได้หรือป้อมยามบ้านได้นะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปศรีเวียงเนาะถ้าตรงไปก็ไปอำเภอเมืองนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมไปไม่ไกลนะฮะ
ไม่
ก็เป็นบ้านตอนนี้มีคนเช่าอยู่
ไม่เขาเช่าไหมไม่อะครับ
เป็นบ้านล้าง
อืม
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่แต่บ้านก็ไม่ได้ สะอาดสะอาดบ้านดูดี
สามารถซื้อแล้วรีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงให้เช่าได้เนาะ
ใช่ สามห้องนอน
สามห้องนอน
ครับสองห้องน้ำ มีที่จอดรถมีโรงรถ
มีที่จอดรถให้นะฮะ
ติดถนนสองด้าน
ติดถนนสองด้านนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเขาอันนี้บ้านเรียกบ้านอะไร
อันนี้บ้านได้เจริญ
บ้านได้เจริญนะฮะ
อันนี้ใกล้ตลาดสดอันนี้เป็นตลาดสด
บ้านได้ อันนี้ ซ้ายมือเป็นตลาดนะตลาดบ้านได้นะลูกค้า
ตลาดเช้า
ตลาดเช้านะครับทุกเช้าจะมีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของตรงนี้นะ เขามีไกลจากตลาดนะฮะ
เออ
ใกล้ๆกับตลาดสดสีเวียงก็ได้นะก็ไปได้นะ
ได้หมดก็ได้
ตอนเย็นก็ไปตลาดสดสีเวียง
ก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยก็ประมาณกิโล 5 กิโล3
ประมาณเท่าไหร่ 3 กิโล 5ไกลนะครับ
กิโล 3 โล 4 โลนี่นะ
ตรงไปอีกนะประมาณ500 เมตรใช่ไหม
ใช่ใช่
ติดถนนเส้นนี้นะ
เส้นนี้แหละที่ถนนเส้นนี้เลย
ติดถนนเส้นนี้นะลูกค้าถนนกว้างมากนะครับ
ถนนเส้นนี้ก็ไปทะลุออกที่บ้านโพชัย
คือ อะไรนะ เวียงเหนือ
โพชัย
โพ
เวียงเหนือ
ห้าแยกพระขุน
ห้าแยกพ่อขุนสนามกีฬากลางหรืออบจ
ครับ บ้านท่าล้อนะเอ้ยผมเรียกอยู่บ้านท่าล้อ
เออทางโน้นนั่นแหละ
ท่าล้อหมู่18นะฮะลูกค้า
จ
เนี่ยโอ้ยเอาเนี่ยไปไหน
อดถึงแล้ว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 
โอ้ถึงแล้วครับ อ่ะไปดูกันจอดเข้าไปไหนก่อน
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวผมปล่อยแป๊บ
บ้านของงามอยู่แล้ว
น้ำหนักคนนี้นะ
อันนี้ตามสตางค์ไฟรักจำยอมเลย
เนี่ยเสาเนี่ย
เสานู่นไหน
เสาต้นนี้เป็นศูนย์กลางมาทางนี้2 เมตรไปทางนู้น2 เมตร
อ๋อนี่เป็นภาระจำยอมมันสุกกลางนี่
อ่า จอดที่ไหนเนี่ย จะได้ดูว่าโฉนด อะไร
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะเรามาถึงที่ดินแล้วนะลูกค้า ถนนกว้างครับประมาณ6 เมตรนะฮะ นี่นะครับ บ้านหลังสีขาวชั้นเดียวเนี่ยนะฮะใช่ทั้งหมดเลยนะฮะ ป้า เริ่มตั้งแต่หัวนี่เหรอ เริ่มตั้งแต่รั้วนี่นะลูกค้า 1,390,000 บาทนะลูกค้า หนึ่งงาน71 ตารางวานะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องถมฮะซ้ำ สามารถเปิดเป็นร้านค้าก็ได้นี่ หลักหมุดอยู่ตรงนี้ลูกค้า นี่ฮะหลักหมุด ตรงเสานี่นะ บ้านเลขที่อย่างป้านี่57บ้านเป็นบ้านขาวปูนชั้นเดียวนะฮะ
เนี่ย
พระจำยอมอยู่ไหนวะ
เนี่ย
อยู่ มุดนี่
ยอมนะ
คือเนี่ยสนวนเนี่ยเป็นกลาง ไปถนน2 เมตรมาตรงนี้2 เมตร
อ๋อแบ่ง2 เมตรอันนี้2นี่2
ใช่ก็ประมาณครึ่งนี่แหละ
ตรงนี้ ตรงนี้สองตรงนี้สอง
อ๋อประมาณ2 เมตร
แล้วก็ที่ว่าย้ายว่าประตูที่จะย้ายมาก็คือย้ายมาตรงที่
เอาแล้วเสาไฟฟ้าเหรอ เสาไฟฟ้าเกิดก่อน
ไม่ขยับมานี่ไม่เกี่ยวกับ
ขยับมาเพ่อะ
ขยับอันนี้ขยับให้เหรอ
ขยับมา
ขยับมาเพ่
ถนน ก็จะเข้าตรงนี้ไง
อ๋อแล้วจะทำอะไรนี่
เนี่ย
แล้วถ้าบ้านหลังนี้ จะทำประตูเข้าอาจจะทำเจาะใหม่จะเข้าเจาะตรงนี้หรือว่าจะเข้าฝั่งนั้นก็ได้ แต่อันนี้จะเป็นถนนก็ขยับมานี่แล้วก็ล้อม
ขยับมานี่
นี้ได้
อ๋ออย่างละ2 เมตรขยายอย่างละ 2 เมตรก็คือประมาณไหนพวกเนาะ
เนี่ย 2 เมตรก็คือนี่ไง
ไงกับนี่
สองก็ประมาณครึ่งประมาณตรงนี้
ประตูนี่ขยับมานี่แล้วทางเข้า
แล้วไป
อ๋อจะเข้าทางเพศก็ได้
เข้าตรงนี้ก็ได้
หรือประตูเข้าตรงนี้ก็ได้
แต่ถ้าลูกค้าซื้อไม้พอ นี่ล้อมรั้วไปเลย ล้อมรั้ว
รอบรั้วอะไรนะเนาะ
ได้
แต่โต๊ะอันนี้ก็ตุ๊บไม่ทำไม่เนาะ
ทำไม
อ๋อ เป็นพระราชจำยอม
เข้าพุ่นก็ได้หรือว่าจะเข้า
จะเข้าทางพุ่นก็ได้นะฟังนุ่นก็ได้เดี๋ยวพอฟังนุ่น
ตรงนี้ได้
หรือลูกค้าจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะลูกค้า
หรือว่าจะไปเจาะ
อันนี้ก็ล้อมรั้วได้หมดเนาะ
ล้อมรั้วได้
เนี่ยเข้าตรงนี้ดีกว่าลูกค้าอันนี้สะดวกนี่ นี่เขาก็ทำประตูนี่
ที่จอดรถจอดอะไรนี่กว้างขวางนี่กว้าง
นะฮะ
5-6 เมตรนี่
อันนี้ก็ทำที่จอดรถนี่ มุงทำใหม่เนาะ
ทำใหม่ต่อราคามานิดเดียวอ่ะ
เนี่ยอันนี้ทำที่จอดรถซะถมใหม่นะทำมูลใหม่ จอดรถได้1 คันอันนี้ก็อีกคัน
ได้
ก็หมวกนี่ก็ตัดเนี่ย
จะทำร้านค้าทำอะไรได้หมดอ่ะ นะก็ยังเขาทำอะไรปั๊มน้ำมันหลอด
ไปดูของตั้งหลัง เดี๋ยวสักครู่เราเข้าตัวบ้านดู บ้านนี่กี่ปีเนี่ยไม่มีคนอยู่นะลูกค้า
จริงเลยนะ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านมีคนอยู่เนาะนี่
มีเนี่ย
สามารถล้อมรั้วได้เลยนะฮะ
ล้อมรั้วได้เลย
วัดมา2 เมตรนะ
เนี่ยล้อมรั้วไปตรงนี้
ล้อมรั้วเลย
ล้อมรั้วตรงนี้เลยล้อมเข้าไปถึงนู่นละ
ล้อมได้เลยครับ ด้านข้างนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านป้าก็อยู่ตรงนี้
อันนี้50บ้านเลขที่56 58
อ๋อ เดี๋ยวดูหลักหมุดข้างหลัง
ตรงนี้ก็มีที่เก็บของหรือจะจอดรถก็ได้เนี่ย
ถึงกับเล่าในห้องนะด้านหลังนี่นะ
เนี่ยหมุดอยู่ตรงรั้วนั้นแล้วก็ตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละไอ้ โฉนดนะ
2 เมตรนะ
ประมาณนี้
ต้องเดี๋
ประมาณนี้
ยวให้ช่างรังวัดมาเนาะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อก็เอาช่างมาวัดรังวัดให้ อันนี้ไม่ใช่นะลูกค้าอันนี้ไม่ใช่นะครับหลักหมุดอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงกำแพงนะฮะ171 ตารางวาเนาะ
ครับ
1,390,000 บาท เนี่ยหลักหมุดอยู่ตรงรั้วนี่พอดีนะฮะ
พื้นที่สวยๆยังมีอีกเยอะ ข้างหลังก็ยังมีที่
อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะ
มัน5 กิโลเนาะ
ด้านหน้าก็ติดถนนหลักเนาะด้านข้างก็ติดถนนภาระจำยอมเอกสารครบครันฮะ ทำไว้ร้อยหมดแล้วไปดูในตัวบ้าน เข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าลูกค้า
อันนี้ทำใหม่นะเนี่ย
อันนี้เสริมมาใหม่เหรอ
ไม่
บ้านนี่กี่ปีแล้วนี่ เดี๋ยวดูข้างในกันอันนี้ก็เสริมมาใหม่นะ
นี่ทำใหม่นะ
มันมีใครอยู่นะ
ทำใหม่
อันนี้เราเข้าด้านหลังบ้านนะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้อง อะไรห้องครัวก็ได้นะ
นี่ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องครัว เนี่ย
นี่ห้องครัวอยู่ตรงนี้นะฮะ
คือเจ้าของที่ทำน่ะคือกะว่าทำอยู่ไง
ฝ้าก็โอเคอยู่ สามารถรีโนเวทนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ให้เขาเช่านะฮะลูกค้าแปลงนี้
ไม่ต้องได้ทำอะไรมาก
1,390,000 บาทนะ
เนี่ยตรงนี้ยังมีระเบียงที่ซักล้างให้อีกนะเนี่ย มีที่ซักล้าง ให้
นี่ฮะ อ๋อนี่เป็นระเบียง
มันพร้อมที่
อยู่ได้เลยนะลูกค้า
ใช้ได้ทุกอย่างอ่ะ
ใครมีทุนนิดๆหน่อยๆเนาะมันรีโนเวทใหม่ให้เขามาเช่าเนาะ
ไม่น่าจะถ้าจะรีโนเวทก็ไม่
เช่าบ้านในเดือนต่อไหน5,000 6,000ได้หรอ
นู่นแหละ
อันนี้ห้องน้ำมีไฟไหมเนี่ย
มีหมด นี่ไงไอ้ที่ทำน้ำอุ่นน้ำเหมือนนะนี่มีตัวนี้เรียบร้อยหมด
เนี่ยนี่คือห้องน้ำฮะไฟนี่ตัดอยู่นะ
ไปนี่น่าจะ ไอ้ที่เบเกอร์
ตอนนี้เอาคัทเอาท์ลงนะฮะเบเกอร์ลงนะฮะ เราดูในตัวบ้านกัน
มันมีคนอยู่เลยเขาเอาลงเนี่ย
อ๋อปืนเป็นปืนไหมเนาะ
ปืนไหม
อันนี้ส่วนตัวบ้านไม่มีอายุสักคนน่ะ
นี่ใครอยู่เจ้า
เจ้าของอยู่ไหนยังไงอ่ะ
ถึง บ้านเมียมีถึงอยู่บ้านเมีย
อ๋อนี่ไงไฟมาละ
มี
รีโนเวทนิดๆหน่อยๆก็โอเคเนาะใช้ได้เขาได้เขาเจ้าบ้านเดือนต่อได้เนี่ยตรงนี้
ผมก็จำ ดีพัดลมอย่างก็ดีหมดไฟอย่างดีหมดทุกอย่าง
อ๋อนี่ไฟไม่มี ก็พื้นที่เป็นไม้นะลูกค้าแล้วฝานี่ก็เป็นไม้นะครับ
นะ ข้างในนี่เป็นไม้
เป็นบ้านเก่าเนาะอายุ20 กว่าปี
เจ้า ดีพัดลมก็ดีพัดลม
ดูได้ มีพัดลมมีไฟมี
มีกี่ห้องนอนนี่ สองห้องนอนนะฮะลูกค้า
สองห้องนอน
ก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปก็รีโนเวทนิดๆหน่อยๆนะฮะ
เอออันยายก็เอาไปมันจะเที่ยงมันเห็นเบิ่งเห็นเบิ่งของ
นี่ถ้าเปิดให้เช่านะได้เลยนะฮะพื้นนี่แข็งแรงอยู่
แล้วตั้งก็นอน บ่ค่อยแข็งแรงไปนะ
พื้นนี่ยังก็รื้อใหม่เนาะ
มันจะถ้า
ยังหยุ่มๆอยู่นะดู
เออ
แน่น
มันบ่ค่อยแข็งแรง
รื้อก็รื้อแต่ถ้าพูดง่ายๆถ้าไม่รื้อไม่อะไรก็ใช้ได้เลยเนี่ย
พื้นยังไม่แข็งแรงนะครับ
ใช้ได้จ้ะ
หลวดตอกแหมก็ได้เนาะเพิ่มแหม
ได้
ใคร
สองห้องนอน
เปิดแล้ว
อันนี้ห้องนอนหนึ่ง นี่ห้องนอนสอง ห้องนี้เปิดได้ก่อนห้องนอน
ได้ยัง
เปิดไปแล้ว อันนี้เป็นห้องโถงห้องรับแขกนะครับ
ไอ้อุ่นว่าทำว่าสีนอนมันจะนอนมันเชื่อ
อันนี้คือส่วนของหน้าบ้าน พื้นยังต้องทำใหม่ลูกค้าเชื่อผม
สามห้อง
สามห้อง
ได้สามห้องห้องนี้ก็นอนได้
ได้ค่ะ ถ้าทำความสะอาดอย่างดีหมดได้แน่
แล้วนี่เสื้อหายเจ้าของมันนะ
เจ้าของ
เปิดมาอยู่แล้วนะ
มาเอาแอร์วันนั้นนะกะ เอาแอร์ไปเนี่ย
เนี่ยเป็นไฟเป็นอะไรมีหมด
บ้านนี่แบบมีประวัติอย่างเนาะ
มีประวัติเนี่ยก็ยัง
ตัวเปิดแอร์เปิดอะไรมีหมดอ่ะ ถ้าจะติดแอร์ก็เนี่ยติดเลยเนี่ยรอยที่แกรื้อเอาแอร์ออกไปนะยังมีอยู่เลยแล้วพวกสายไฟพวกมิเตอร์ตัว
ก็ยังอยู่เนาะ
ตอนแรกมันก็เนี่ยทำเงินทำอย่างเงี้ย
ก็เลยขายเนี่ย
ก็เลย ขายมัน
พื้นที่ทำงานก็มีเยอะ
อยู่บ้านท่าล้อหมู่18เนาะ
ครับ
ปิดเลยฮะ
ปิดไปแล้วนะ
ปิดเลยครับ นี่ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ5 กิโลเมตรฮะลูกค้า พื้นที่สวยนะครับลูกค้าบ้านนี้รีโนเวทหน่อยหรือรื้อใหม่นะฮะถมใหม่ได้หมดนะฮะ หรือจะปรับปรุงรีโนเวทนิดหน่อยนะฮะ ก็ได้หมดเลยฮะ มีติดทางสาธารณะสองด้านนะครับคือด้านหน้ากับด้านข้างด้านข้างนี่เป็นภาระจำยอมนะฮะ อยู่ในชุมชนเลยนะฮะไม่เปล่าเปลี่ยวนะลูกค้า มีมิเตอร์ไฟฟ้าให้หมดพร้อมทั้ง3หลังเลยนะฮะ อันนี้ตรงไปประมาณสัก500 เมตรฮะก็ถึงสี่แยกบ้านได้เมื่อกี้นะฮะ ห่างจากเชียงรายประมาณ5 กิโลเมตรแปลงนี้นะครับใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะฮะ ก็ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 นะฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ